พ่อกูจะสร้าง
เออใครอยู่กับโมเมนอะ
กู
โอ้เชี่ยบี้ โอ้เชี่ยบี้เต็มหน้า ครับ เลือดไหลมาก
มึงก็ไม่ได้ ลงบันไดไม่ได้ ลงบันไดไม่ได้ ปาไปมันเผา ใครปาไว้เนี่ย
โอ้
ทางที่ดีไปปาด็อกบี้เลยปาไม่ยืนอยู่ข้างหน้าป้าไม่มี ดูสิมันมีอยู่ไหม
สไตล์เราเลิกเล่น
อีเห็นใช่ปะวะ
เอาอีโอ๊ตนั่งนิ่งอ่ะ
ซอมบี้มันลุมอยู่3-4ตัวไม่ขยับ เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
อยู่นิ่งๆอ่ะเฮ้ยมีใครเข้าโบสถ์
เยี่ยม มีคนกระโดดยิงมัน
ใครเข้าโบสถ์
ไม่มีไม่ใช่พวกเรา
ไม่มี
มีคนวิ่งเข้าโบสถ์
ไม่มี
ไอ้ที่แท็กถือปืนหาไม่รู้
ไม่มียิงเลย
ดูด้วยดูด้วย
ใครวิ่งกลับมาหลังตึกเนี่ย
ผม
บี้ตามไปตึม
มาไล่กับบัณฑิตอ่ะ
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ในโบสถ์
ตามหลังไปแล้ว ตามหลังไปแล้วใครตามหลังไปแล้วแบงค์
ใครตามหลังผม
ไม่รู้อลิแท็กถือไปแล้วนะวิ่งตามไปแล้ว
เออว่าเฮ้ยชิบหายแล้ว ยิงหน่อย
พี่มองไม่เห็น
ไม่ใช่น้อยไง
ไม่ใช่เราไม่ได้ใช้แท็ก
ใช้ไอ้น้อยใช้
ไม่ได้ใช้
โอ้เฮีย
ปืน
งั้นผมก็เห็นแต่แรกแล้วดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มองไม่เห็นแม่งว่ะ
มันวิ่งไปแถว market แล้วแหละ
ก็วิ่งไปอยู่ fire station นี่ไงวิ่งกลับมาหน้าโบสถ์แล้ว
มันเลือดแตกด้วย ปืนอะไรวะ
วิ่งไปทางโรงพยาบาลอะ
เออตอง
เคลียร์เคลียร์
ใครอยู่หน้าโบสถ์
มองไม่เห็นแล้ว
หน้าโบสถ์ผม แม่งเสียงสารแพ็กเลย
แบงค์ชุดดำ ไอ้นี่ปะวะ
คนที่หายวะ
ไม่หลังโบสถ์ก็หน้าโรงพยาบาลอะ ซอมบี้ยังไม่หายเนี่ย
ออกมาตอนไหนวะ
ผมนึกว่าไอ้น้อย
พี่เห็นวิ่งตามหลังไอ้แบงค์ไปเลยอะ
เออไปสายทหารกัน เย้ KM14
ที่ไหน
ไฟเตชัน power
มีแม็กปะ
ใครอยู่บนหลังคาโรงพยาบาล
2แม็ก
ใครอยู่บนหลังคาโรงพยาบาล
ผม
เออ
ใครจะไปที่มาอุ๊ด
เป็นไรวะ
KM12 คิดถึงปืนนี้ไม่ได้ใช้นาน ตอนนี้นั่งอยู่ไหน
ไม่รู้มัน น่าจะอยู่รอบแถวโบสถ์นะ
ตึกหลังบัวใครเนี่ย
โอ้ รีแท็กแล้วพี่
ลอสก้า
เจ๋วปะนัดเดียวล่วง กำลังวิ่งเด้อ
นั่นแหละพี่
Lee Enfield
ไอแพ็กป่ะพี่
เออไปดูตึก หลังตึกหน้าโรงพยาบาลหน้าโบสถ์
ผมเห็นแล้ว
อ๋อขอโทษขอโทษ
ลองไปดูเลย เอ้ยอาจจะมีคนหนึ่งนะมันมากับลัมโก้นะ ลอซาก้า
ใครที่ อยู่แถวข้าง
พี่มาโรงพยาบาลเอ้ยพี่มาสำนักงานแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเนี่ยอีกตัวหนึ่ง
พี่อยู่บนโรงเรียนแล้วนะ อยู่ตึก
ผมอยู่ในซูเปอร์ผมอยู่ในซูเปอร์
ศพมันอยู่หลังตึกหน้าโบสถ์อะ
ผมเห็นศพแล้ว
อืม
ไม่ใช่ตัวนั้นพี่
มีเหรอ
มีอีกตัวหนึ่งมันเสื้อขาวกั๊กดำอ่ะ
หัวโจรก็พี่อะ
เอาแล้วเจอกันลัมโก้อีกแล้ว
พี่จะบอกว่าตอนนี้ลูกกระสุน Lee Enfield พี่หมด
แม็กถ้าลูกสุนเนี่ยอยู่ไฟเตชัน กลางเมือง5แม็กพี่
5 แม็กเลยเหรอ
อ่าฮะ
เดี๋ยววิ่งไป
ผมเอาไป drop ไว้ผมเอาไป drop ไว้
น้อยเอาเลือดไปเติมหน่อยดิ
ไงอยู่ไหน
ไปแท่นกลางเมือง
พี่กำลังไป Fire Station กลางเมืองนะ ไปเอากระสุน Lee Enfield
ลองเคลียร์ศพดูพี่
ใครอยู่ข้างพี่อะ
ผม M1 ถือ M14 แล้ว
โคตรมืด
ฮัลโหลฮัลโหลชัดไหมฮัลโหล
ชาร์จ
เยส
เฮ้ตาเบิร์ด
อยู่โรงพยาบาลตอนนี้
กำ
ช็อก
ช็อกเลยเหรอ
เนี่ย
ฮะ
นอนให้น้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาล
กำ
กูบอกให้กินยา
ได้
มันมีอะไรบ้างพี่
ไม่พี่เกียร์ไม่ได้
อะไร
กูบอกให้กินยาไม่กิน
อะไรวะ
ลองวนๆหารอบศพก่อนพี่
นอนเดี๋ยวนอนจีบพยาบาลเล่นสัก4 คืน
ฟังเสียงอะไรไม่อยู่
ผมบอกนะว่ามี flare ตรงเขาถนนดินด้านขวาดับบี้
พี่เกียร์ไม่ได้อะ
กูตาย
พี่เกียร์ไม่ได้
เอ้า
เล่นเล่นกันไปตามสบายพี่ไปละนอนดีกว่า
ต้องนี่
แม่
ครับเจอกันครับ
พี่ว่า
โอเค
ต้องลองต้องดัก
นี่พี่โอ๊ตขึ้นตามชั้นเลยจะเจอ Lee Enfield
ผมนอนอยู่นอก แล้วใครอยู่ ไฟเตชันบนสุด
พี่ บนสุดใครอะ
ผม
เอ้า ไอ้น้อยมึงปา flare ตรงถนนดินดับบี้เหรอ
เออ
ปาตอนไหนวะ
ก็เห็นตอนที่ไล่
ไฟดราก้อนนะ
ฝั่งดากอน
อ่า
เดี๋ยวผมอยู่ด้านนอกเนี่ยผมวนไม่เห็น จะไม่ให้เลย
กำลังลงไป
ไม่ใช่ข้างบนนะ ข้างบนจากบ้าน
เฮ้ยพี่เพิ่งรู้ว่ะ
ดาดฟ้าอย่างเงี้ย
พี่เพิ่งรู้พี่เพิ่งรู้ เมื่อกี้พี่เหลือลูกกระสุนอยู่ในรังเพลิงนัดสุดท้ายอ่ะ
ว่า กลับ
<laughs> แล้วพี่ยิงมันโดนอ่ะ <laughs> โคตรเลย
อยู่ไหนวะเนี่ยแบงค์อยู่ไหนวะมองไม่
อยู่ข้างนอกนี่ไง ไม่มากันอะไรตู้นะเว้ยเนี่ย
เห็นผมปะล่ะ
เห็นอยู่ข้างในกันผมอยู่ข้างนอก
เนี่ยผมอยู่ข้างนอกกัน
ไม่ใช่นอกตึกในตึกบนดาดฟ้า
อ๋อรู้แล้วไปตอนไหนวะเนี่ย
ตะกี้ยิงแม่งเลือดอาบเหมือนกันเลย
เฮ้ยมีคนอยู่บนดับบี้
เฮ้ย
อยู่วีแป๊บนึง
โอ้เลือดไหล
ไอ้ลอซาก้าแน่เลย
เกิดไวงวะ
อ๋อใครโดนตกอ่ะ
พี่ ออกผิดรูด้วย
มันวิ่งลงมาแล้ว <laughs> ถนนดินละถนนดินสามแยก ลงมา power plant แล้วครับ
หาปืนฮอตโอแพนแน่เลย เฮ้ยหอที่ โอ้ยอยู่หน้าโบสถ์เนี่ยเมื่อกี้
อืมอืม
เก็บศพมันแน่ ปั๊มอะไรเฮ้ย คือว่าปั๊มเฉยเลย
โอ้โดนตบ
ไอ้วาสก้าไม่มาแล้วกู ว้าว น่ากลัว
นั่น เขาล็อกใครครับ
พี่ยิงพี่ยิงพี่ยิง
แม่งอยู่ fire station นอกเมืองแน่เลย
บอแพนอืมใช่
เล็งได้ป่ะไปโรงพยาบาลนะ เอ้าซอมบี้ alert ใครวะไปหน้าโรงพยาบาลแล้วอะ เนี่ยใครวิ่งมาหลัง
น้อยน้อยเป็นฮีโร่เหรอ
เดี๋ยวใครวิ่งมาหลังตึกหน้าโรงพยาบาลหน้าโบสถ์อะ
เออว่าใครวะ
ใครเคลียร์ศพอะ
น้อยน้อยระวังน้อยน้อยหมอบ
โจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์ตายแล้ว
โจ๊กเกอร์เอาแล้วเริ่มมาแล้ว
มือสั่นเลยเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดูคลิปนะที่อัดคลิปไว้
น้อยเลือด
ไปแล้ว
นี่ โอ้โหโกเลมกัน ที่อยู่ดีซอมบี้วิ่งมาตรง fire station ทำไม